สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิค่ะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอเชิญทุกท่านอาราธนา ศีลแปดพร้อมกัน
เปิดหนังสือหน้าไหนแม่จำ แม่จำหนังสือไหน
บอกหน้าด้วย
หน้าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง มีเต้ ระบาดตนาสิน หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าสั้น หนึ่งหกเก้าก่อน
พร้อมค่ะ มายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามะ กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะพรหมจริยาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา ทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะคีตวาจิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันนนะวิภูสนทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะคีตวาปิตวิสุกทัสนา มาลากันทาวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ กราบ กล่าวของทำบุญ เจ็ดหนึ่ง
ขออนุญาตถ่ายเมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังกินกาแฟอยู่เลยไม่ได้ถ่าย
เอสาหัง พันเต สุจิราปรินิพพุโตปิตา